ตอนนี้จังไหนกัน บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ มีโอกาสในมาย่างตลาดอีกเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์ครับพี่น้องครับ ตลาดวันเสาร์นี่ คนจะหลายเนาะเป็นตลาดสดตลาดขายของ เก่าตลาดขายอาหาร ข้างหลังนี่ก็เป็นร้านขายไก่ครับ
เท่าไหร่
สองใบพี่น้องไก่สองใบ หรือว่าใส่ตันนะ เยี่ยมยอดมาก นัวไหมหนู เอาไข่กระป๋องไหม เอาคนละใบไหม
ไม่กินเลยลูก พ่อกินเยอะไปใส่ให้แล้วนะ
จ่ายแล้วนี่ ก็กินใบหนึ่งเลย
เยอะ
เดี๋ยว
จังอ่ะมาถึงจังอ่ะตัวคอเลสเตอรอล
ฮะ
เอาเลย หนูกินได้นะ แม่กินไม่ได้แม่กิน
อร่อยมาก
ถ้าแม่กิน
อร่อยมากมันสุกแล้ว มันสุกแล้ว กินเลย ยกปุ๊บทีเดียวเลย
แม่กินไม่เป็นเท่าไหร่ถ้าแม่กินเป็นแม่กิน เลยหนูเก่งกว่าพ่ออีก ดูเยอะ ไข่แดงนานอันตราย หนูเป็นเด็กกินได้ กรึบลงไปเลยดิมีคนไหมล่ะคนให้แตก คนให้แตกแล้วกินได้ไหม คนจ้ะ
โอ้โหร้อนเอาไก่เมนู นี่ ไก่ย่างนะ <coughs> ผักก็มีเลย ทุเรศมาก
ปิดกระติกไม่ได้ ไม่อยากบอก โอ้จริงด้วยไหม ไม่พอทำไมผมปิด กาแฟเอานี่ใส่ไหม ก่อน ชาเขียวใส่ไหม ไข่
ไปดู ร้านขายไก่ข้างหลังครับ ขายดีมากเลย
ก็เลย
ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวเลย
มันติดก้นแก้วอ่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเขายกฉันยกฟองให้เขาไปหมดเลย ไม่เลยเขากินได้ โทรมาเลยเนี่ย ทิ้งค่ะน้องขวัญ เออลืมน้ำขิงเออว่า
บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้องครับ อยู่ร้านกาแฟเนาะ ร้านกาแฟนี่ก็อยู่ตลาด กีฬาครับ โอ้มาแล้วไข่ลวก แม่เพิ่มพลังครับ
ให้น้องแบมกินไข่หนึ่งก็ได้
น่าอร่อยมากครับไก่ย่าง ลูกค้าซื้อเยอะเลย
ยิงเอาผัก
จะมีมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ลูกค้ารอคิวขายแป๊บเดียวหมดนะ เออ เนี่ยรีวิวก็ซื้อมาแล้วอันนี้มีตับนะ ตับกับข้าวเหนียวมีมาพร้อมเลยนะมันมีน้ำจิ้มเลย แล้วก็ปรุงมาเรียบร้อย คือไก่นะก็ปรุงมาเรียบร้อยครับพร้อมที่จะ กินกับข้าวเหนียวได้เลยแต่ว่า บางร้านก็จะมีแจ่วมีน้ำจิ้มให้นะ แต่ดูน่าอร่อยมากนะเหลืองๆ เสียดายครับกินไม่ได้ ไก่เนี่ยเป็นอาหารที่ผมชอบมาสมัยก่อน ไก่บ้านเป็นนึ่งเป็นต้มเป็นย่างแต่ก่อนโอ้โห แกงก็แซ่บว่าแกงไส้หน่อไม้ยังเข้ากันแกงไก่ใส่หน่อไม้สด กินไรจนเก่าขึ้นนะครับ ปัจจุบันนี้ เอาไม่ได้นะ เพลินดีนะที่เขาขายไก่นะ ไก่เนี่ยจับจุดขาย หมักดีๆย่างดีๆนี่ขายได้ดีนะครับมีลูกค้าที่ประจำขายเป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำ มีเจ้าหนึ่งที่ผมไปถ่ายอยู่ที่จองหอ อันนั้นเป็นขายไก่อะไรนะจองหอที่เราไปซื้อประจำ
ไก่ย่างส้มตำ
ไก่ย่างส้มตำของวิเชียรนะสูตรวิเชียรนะ อันนั้นก็ขายดีนะขายเป็นตัวตัวละ100ครึ่งตัวก็ขายพวกข้อพวก ตีนพวกอะไรสารพัด ก็วันละเป็นร้อยๆตัว แต่ดูน่ากินมากนะน่าจะอร่อยเลย อ่ะโอเคครับตลาดตอนเช้านะวันนี้นะ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะ วันนี้ขอ มาเดินตลาดประจำนะ วันนี้ดูคนน้อยๆหน่อย เป็นเพราะอากาศมันครึมๆหรือเปล่า พายุมันจะมาอีกแล้วครับ ฟ้ามันมืด อันนี้คือสถานีรถไฟเนาะ จีรานะครับ ถ้าใครจะเดินทางไปขอนแก่นไปอุบลกรุงเทพก็ มาจองตั๋วขึ้นรถตรงนี้เลยฮะก็มี 2-3 สถานีนะ อีกที่หนึ่งก็คือตรง อะไรอ่ะเขาเรียกอะไร นู่นอะไรวะห้าแยก ของรถไฟอันนี้เป็นสถานีจีระนะ เนี่ยเราจะมา เสาร์อาทิตย์ก็จะเจอบรรยากาศตลาดอย่างนี้เลยครับ ก็รอรถไฟก็กินข้าวกินกาแฟตรงเนี้ยมีร้านโอ้โหปาท่องโก๋ตรงนี้ก็มีนะร้านประจำที่มากินเคยซัดไปแล้วครับ ไข่ลวก2 ใบแล้วก็ ปาท่องโก๋แล้วก็โอวัลติน รอรถไฟ ที่จะไป อุบลไปหนองคายไปกรุงเทพนะก็ มาเดินตลาดนี้ชิวๆได้ครับ อันนี้ก็จะขายพวกอาหารนะ ข้างหลังเดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นขายของเก่าพวก อุปกรณ์เครื่องใช้ ไฟฟ้าพวก เสื้อผ้าก็มีนะส่วนมากจะเป็นของมือสองมือสาม สินค้าแบรนด์เนมที่ ของแบรนด์เนมเขาเอามาขายมือสองสภาพบางอะไรก็ดีนะน่าใช้ ก็แล้วแต่สายตาเรียก
รีบมาถึง
โอ้
จ้า
อาหารบ้านๆนะครับนี่ครับ พวกปลาไหลพวก อันนี้ผักคันช่องนี่ มันกระปนแสบด้วยเผาไปลวก ขามบอน ขามบอนนี่ตำน้ำพริกมะขามนี่สุดยอดเลยนะ
มีมะขามมีมะขามป้อมค่ะ
อันนี้เป็นมะละกอที่ก็สับมาเรียบร้อยโอ้นี่ขนมจีน ขนมจีนน้ำยา ก็พูดถึงโคราชต้องขนมจีนนะเป็นหลักๆนะครับ
ครับมีเลือด
ขนมจีนปลาโดกขนมจีน
มีผสมไหม สั่งเอาไม้ก็ได้ครับสั่งเอาไม้ก็ได้
น้ำยากะทิน้ำยาป่า
เอาตีน
ขายเป็นชุด
เอาตีนสี่เลือดสอง
น่ากินมากเลย
เอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ซุปเปอร์ตีนไก่ ก็จะมีข้างหลังไอ้ที่นั่งกินเลยนะ
แล้วก็เอาอะไรอีกจ๊ะ อันนี้15อันนี้30อันนี้ถุงละ20อันนี้ล่ะ15เอาแบบนี้เนาะ
อาหารโปรดของหนูจ่อยนะเมื่อวานก็กินเส้นวันนี้ก็กินเส้น
อยาก
น้ำยา แบบนี้เราขายกิน น้ำยาปลากะทิ
ใส่ปลากะทิปลาร้า
เพราะเนี่ยไม่ใช่ ยา
อันนี้ปลาหรืออะไรปลานี่
ปลา
อ๋อปลา
เรื่องอะไรอีกจ๊ะ
ขายดีนะครับตลาด ของก็ขายไม่แพงขายราคาบ้านๆ อ่ะโอเคครับมาดู วิถีชีวิตแม่ค้าครับ ก็จะมา
น้ำเปล่าหรือน้ำอะไร
เดินอย่างนี้ประจำครับ ผมมาเดินแทบเกือบทุกวันเนาะวันธรรมดาก็จะมาแต่ว่ามันของไม่เยอะขนาด ก็เสาร์อาทิตย์หนึ่งของเยอะเนี่ย มันมีของบ้านๆมาให้เห็นบางทีก็ มาเดินดูเฉยๆครับ เนี่ยส่วนมากปลาในปลาช่วงนี้ปลาน้ำเยอะเนาะ ช่วงนี้หน้าน้ำเนาะ มีปลากดพี่น้องเอ้ยมีหอยก็มีหอยจุบ หอยจุบ อันนี้เป็นปลาบึกวะ ปลาบึกน่าจะเป็นจากเขื่อนมูลบนเนาะ ปลาเขื่อน นี่โซนปลาเนาะปลาหน่อยกันเนี่ย
เสียไม่เสียแต่มันมีเสียของไงมันมีห่อครับ
จัดล็อกเป็นล็อก
เนี่ยเลี้ยงคดีนี้อยู่แถวนี้เนี่ย อุ้ยตายเหยียบกัน
นักเลงเนาะไม่อยากติด
โอ้ตัวตีตัวตีน้องไม่เห็น
เนี่ยก็ไม่เรียงกันมองนี้ด้วย
ถ้าเห็นก็จะเหยียบแรงๆอย่างนี้เลย ไป
ไปไหน
เอาถั่วไหมคะถั่วกับ
เอ้า ก็ต้มมัดน้อยเนาะใส่คุกก็บอกข้าว นี่เป็นเสากำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสายบัวนะ หัวหมูหัวงัวป่ะ ยังว่าหนูกระแตเนี่ยกระแตป่ะ
5 บาทค่ะ
กระเพราบ้าน
ได้ฉุนดีนางมันเกิดกรรมคันเทนาเองไม่ได้ปลูกเลย
อ๋อกระเพราบ้าน
ถ้าปลูกแล้วมันไม่ฉุนถ้าเองเห็นมันไม่หอม
ว่าอีตู้ชิวเพิ่น
ตามคันนา คุณค่ะ
คืองามอยู่แท้ เรียนอยู่บ้านซะก่อนเนาะ
เครื่องนั่นถุงละ15 บาทเอาเลยเนี่ย
โซนนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้าขายของใช้
5 บาทจ้า 5 บาท5 บาท
ของบ้านของท้องถิ่นนะที่ชาวบ้านเขาเอามาขาย ขึ้นรถไฟมาเนาะ จากบัวใหญ่จากสารทิศ ช่วงนี้ก็จะหายากนิดนึงเพราะว่าเป็นน้ำท่วมเนาะพื้นที่ ทีมงานหาย ฮะ ลดราคาแล้วติ ลดจาก28อ่ะ กำลังสนใจกระทะพี่น้อง กระทะเป็ดกระวัดปูหน่อยเนาะ
มันไม่จับยากเลย
ยังได้อยู่ อ๋อเขาผ่าห้องข้างล่างไง ผ่าห้องข้างล่าง เอาเว้นกระผัดติกระผัดปู หวงเต็งเล็งเต็งเล็ง
อันนั้นก็ใส่ง่ายนะ
ฮะแต่ใหญ่แต่วันใหญ่กว่านี้
ง่ายแบบบอก
ถ้าสแตนเลส28 26แล้วแต่เอาพ่อก็ได้
ไม่อยากได้เลย
ฮะ
กระทะนี้ก็ไม่เผากัน
เดี๋ยวเราขายธรรมดาไปเนาะเป็นตอไงเสาร์อาทิตย์